สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดูตู้ใส่กับข้าว หกบานเปิดสองลิ้นชักครับ เป็นตู้ของลูกค้าที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นตู้ ใส่กับข้าวครับทำจากไม้สักทองครับ มีด้วยกันทั้งหมดหกบานครับแล้วก็สองลิ้นชักครับ ด้านข้างครับความลึกอยู่ที่ห้าสิบสามเซนครับ ด้านหน้าความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรหนึ่งเซนครับความสูงหนึ่งเมตรแปดสิบ นะครับนี่ด้านบนครับเป็นบานกระจกนะครับ สองบานกระจกครับ ด้านข้างครับเป็นไม้สักทองจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ ตรงกลางเป็นบานเกล็ดสองบานครับ รองลงมาก็มีลิ้นชักด้วยกันสองตัวครับด้านล่างเป็นบานทึบลูกฟักครับ ด้านข้างครับ ลวดลายไม้สวยครับ ด้านหลังครับทำจากไม้สักทองทุกชิ้นครับไม่มีไม้อื่นปนครับ เป็นตู้ของลูกค้าสั่งทำนะครับ ไม่ได้นำมาเสนอขายครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมครับว่าตู้หลังนี้มีเจ้าของแล้วครับใครอยากได้นะครับสนใจสั่งได้ครับ แต่ไม่ใช่หลังนี้นะครับ ด้านในครับเปิดดูด้านในกันครับ นี่ครับด้านในก็จะเป็นชั้นบนสุดก็จะวางแก้ววางจานได้ครับ นี่ครับใส่ตัวดูดล็อกบานไว้ให้ครับ อ่ารองลงมาก็เป็นบานใส่ ตู้กับข้าวครับก็จะมี ด้วยกันสองชั้นครับด้านในใส่มุ้งลวดให้ครับ นี่ครับรองจากบานไปก็จะเป็นลิ้นชัก สองตัวครับใส่ช้อน ใส่อะไรหลายอย่างครับหลายอย่างครับสารพัดประโยชน์ครับนี่ครับสองลิ้นชักด้วยกันครับ ลิ้นชักขนาดใหญ่ครับ รองจากลิ้นชักไปก็จะเป็นสองบานทึบครับวางจานวางชามได้ครับใส่ตะกร้าเข้าไปครับเพราะว่าชั้นล่างเราเป็นชั้นทึบครับกันแมลงเข้าให้ด้วยครับ เนี่ยครับเป็นตู้ใส่กับข้าวครับ หกบานเปิดสองลิ้นชักครับ ขนาดความลึกห้าสิบสามความกว้างหนึ่งเมตรหนึ่งเซนความสูงหนึ่งเมตรแปดสิบครับ เนี่ยครับ ช่วงนี้หน้าฝนบานก็จะตึงๆนิดหนึ่งครับยังไม่ต้องแต่งครับเดี๋ยวหน้าร้อนก็จะพอดีครับ นี่ครับเป็นบานเกล็ดครับตรงกลางครับลงมาลงมาก็เป็นลิ้นชักครับ แล้วก็บานทึบครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับสวัสดีครับ